สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะยินดีต้อนรับสู่ช่องkarndaนะคะ คลิปนี้จะมาทำไม นานๆจะได้ออกกล้องสักทีนะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ คลิปนี้เดี๋ยวจะพาไปดูน้ำใจที่เพื่อนส่งของมาให้นะคะ ไปดูกันเลยจ้า ไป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  ไปแกะกล่องกันนะคะ มาถึงแล้วนะจ้าทุกคน อันนี้ก็นั่นแหละนะคะ เพื่อนฝากมาให้ แลกกันไปก็แลกกันมาเนาะ แลกกันไปแลกกันมานะคะ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณช่อง ครอบครัวลอยสนั่นนะคะ ช่อง YouTube นะคะ ช่องครอบครัวลอยสนั่นนะ นี่มาถึงแล้ว โอ้โห กล่องใหญ่มากๆ ว้าว น่ากินมาก น่ากินมากเลย โอ้เขามี นี่ เขาทำขายนะทุกคน ของเขาอร่อยมากเลยนะคะ ขอบอกค่ะ นี่เลยค่ะ นี่เลยนะคะ เขามีโลโก้ของเขาด้วยนะ มีวันที่ผลิตแล้วก็นั่นแหละ อันนี้คือเพื่อนส่งมาให้กินนะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณช่องครอบครัวลอยสนั่นนะคะ นี่ นี่เขาแพ็คแบบนี้เลยนะทุกคน อุ้ย มีถุงแตก มีถุงแตก ไม่เป็นไร แต่กล้วยยังไม่แตกนะคะ ถุงมันแตก แต่กล้วยไม่แตกนะจ๊ะ นี่กล้วยยังเป็นแผ่นๆอยู่เลย ทุกคนเช็คความกรอบ โอ้โห อร่อยค่ะ ชิม ใช่นะ อืม ของเขาอร่อยจริงๆ อืมมาถึงแล้วจ้า นี่จ้า กล้วยฉาบลอยสนั่น ลอยสนั่นกล้วยฉาบนะคะ นี่ทุกคน ใครสนใจนะคะ สั่ง สามารถสั่งซื้อได้นะคะ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด แปด สาม หก เจ็ด สี่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ นะคะ ทุกคน นี่เลยค่ะ ของเขาอร่อยจริงนะ เดี๋ยวจะชิมนะคะ ว่าอร่อยจริงไหม นี่นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนส่งมาให้นะ จากครอบครัวลอยสนั่นนะคะ จากช่องครอบครัวลอยสนั่นเนาะ ชื่อของเขาก็คือลอยสนั่นกล้วยฉาบนะคะ มองเห็นไหมเอ่ย แต่หนังสือมันกลับหัวกลับท้ายไหมทุกคน นี่ค่ะ ก็คือของเขาอร่อยจริงๆนะ เคยสั่งมากินแล้วก็ติดใจนะคะ ติดใจก็เลย สั่งมาอีกค่ะ หืม กินไปคุยไป อร่อยฟิน หืม จะเล่าให้ฟังก็คือ เพื่อน นะคะ เป็นเพื่อนที่ทำช่อง YouTube นะคะ แล้วก็ เป็นเพื่อนกันโดยที่ ยังไม่เคยเห็นตัวจริงกันเลยนะทุกคน นะ ยังไม่เคยเห็นตัวจริงเนาะ เคยเห็นแต่ในคลิปในวิดีโออะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่า นี่แหละเขาเรียกว่ากัลยาณมิตรที่ดีนะคะ อยู่ไกลกันนะ เพื่อนอยู่ที่ เพื่อนอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ แต่ว่า karnda อยู่เชียงรายนะ แล้วทีนี้ ส่งของ karnda ก็ส่ง ได้ส่งของไปให้เพื่อนเนาะ เพื่อนก็เลย เพื่อนก็ส่งของมาให้karnda <laughs> ส่งแลกกันไปแลกกันมานะคะ ก็ บ้านเรามีเราก็อยากให้เพื่อนได้กินเนาะ ทางทางที่เราไม่เคย ไม่เคยเห็นตัวจริงกันเลยนะทุกคน เนี่ย สักวันหนึ่งเราจะได้เจอกัน <laughs> อืม อร่อยมาก อร่อยจริงๆเลยเพน ขอบคุณมากๆนะคะ นี่ ดูสิ ความมีน้ำใจของเพื่อนนะคะ ความจริงเพื่อนทำ คือแบบทำขายแล้วเนี่ย เพื่อนทำจะไปขายแล้ว ยังอุตส่าห์ส่งมาให้เรากินนะ โอ้ย น่ารักมากๆเลย น่ารักมากๆเลยนะคะ ถ้าใครอยากกินนะ ก็สามารถสั่งได้นะ เพนเขาทำส่งนะคะ เขาเป็นแม่ค้าที่ทำ ทำกล้วยฉาบมา ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องรสชาตินะคะ ของเขาอร่อยจริงๆค่ะ เบอร์โทรของเขานะคะ ศูนย์แปดแปด ค่ะ สามหกเจ็ด สี่หนึ่งเก้าศูนย์ นะคะ จังหวัดบุรีรัมย์นะ ใครอยู่ แถวจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ หรือว่าใครอยู่จังหวัดใกล้เคียง หรือว่าอยู่ไกลๆแบบศิริการนี่ก็สามารถส่งได้นะ เพื่อนสามารถส่งได้นะคะ แต่ก็อาจจะต้อง สั่งไว้ก็ต้องรอคิวนิดนึงเนาะ เพราะว่าลูกค้าเยอะนะคะ แต่รับรองความอร่อยค่ะ อร่อยแบบนี้จริง ขอบคุณมากนะคะ ลองสั่งไปกินกันดูนะคะ อร่อยมาก บ๊ายบายค่ะ